สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกิ๊กจูนเนอร์ครับ จากช่องและเพจมอไซค์จูนเวอร์ วันนี้จะพามาดู อ่า ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ ว่าเราจูน ปลดรอบมาก หรือว่าปลดรอบน้อยแบบไหนจะดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสามจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าแบบไหนจะดีกว่ากัน อันนี้รถเดิมๆครับสเตอร์เดิมโรงงาน เดิมๆเดิมยันท่อเลยครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันเนาะโอเค พร้อมแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปวัดแรงม้ากันก่อนนะครับ โอเค ครับไปวัดแรงม้ากันได้เลย โอเค ตอนนี้วัดแรงม้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ ครับ หลังจากที่เรา หลังจากที่เราวัดแรงม้าเสร็จแล้วครับ ตอนนี้แรงม้ามันทับเส้นกันแล้วเรียบร้อย อ่า เห็นไหม นะครับ แรงม้า นะ ผมจะรันไว้อย่างนี้นะครับเนาะ ประมาณ สามสี่ รันพอม้าได้ พอดีแล้วผมก็จะ พอ แล้วผมก็จะไปจูนครับ แต่ตอนนี้เราก็มาดู ว่ามันใช่กล่องเดิมครับ กล่องเดิมนะครับ โอเค แล้วผมก็จะมาใส่ ไอ ดี โอเค หาก่อน ใส่ตรงไหนผิดไหมเนี่ย โอเคนะครับ เป็นรหัสกล่องนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี โอเคนั่นก็ผมจะไปจูนแล้ว ตอนนี้ผมก็จูนปกตินะครับ ก็จูนเดินหอบลูกค้าสั่งมาเนาะ เดินหอบปลดรอบ แต่ตอนนี้ยังไม่ปลดนะครับเนาะ ยังเป็น รอบเดิมที่ เก้าพันสามร้อย นะครับ โอเคนะครับ รอบเดิม ก็ผมเซฟไปละ โอเคเป็นหอบนะครับเนาะหอบ รอบเดิม โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวจะไป test ตอนนี้เราก็เช็คค่า เอ เอฟ และจูนเก็บนะครับ ก็ โอ้เปิดผิด นี่นะครับ ก็คือ ช่วงท้ายมันติดหนานะครับนะ เป็นช่วงนี้ ผมก็จัดการจูนเก็บเรียบร้อย แล้วก็ วัดแรงม้านะครับ นะครับ จาก มานี้นะครับ ขึ้นเป็น แปดจุดสองเจ็ด นะครับ อ่า โอเค นี่ก็ภารกิจของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นี่ก็อัดไฟล์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไป เทสแรงม้ากันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เป็นสูตรของทางร้านนะครับ ในรอบหลักเดิม จูนเดินหอบครับ ลำบากแท้ <laughs> ไม่มีคนช่วยถือกล้อง โอเคแล้ว สุด ไปไป พร้อมเก็บค่า เอ เอฟ นะครับ นี่ ขายของหน่อย เลียวทางครับ บายอาจารย์เสริม ยามากะโออิชิครับ และพี่เอก จะไม่ตั้งเดินหอบเลยอะ ไอ้พวงอยู่ใส่ ขึ้นวัดม้าก่อนดี โอ้ไขควงอยู่หน้าบ้าน เราค่อยไปตั้งเดินหอบข้างนอกเนาะ นี่ก็ จะจูนปลดรอบนะครับ เก้าพันหก เนาะ นี่ นะครับ เก้าพันหกร้อย รอบนะครับ ลอง test ดู กุญแจก่อน โอเคผมจะเช็ค real time แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องออกจากนี้ก่อนไม่ชอบได้หรอ อ่าโอเค สตาร์ทแล้ว จูนเดินหอบนะครับ โอเคค่า F ไหมค่า F อ่ะ โอเค มาดูกันว่าปลดรอบ เก้าพันหกร้อย รอบมันจะขึ้นหรือเปล่า อืม ครับ การที่เราปลดรอบรถท่อเดิมนะครับ มันจะทำให้แรงม้าตกนะครับ เราไปดูกัน ไหนล่ะ เมาฉัน เห็นไหมครับ เดี๋ยวบวกก่อน อ่า เห็นไหม แรงม้ามันตก โอเคนะ ไม่งงนะ ทำให้ดู จำไว้นะครับ การที่เราปลดรอบมากๆอ่ะ ไม่ดีหรอก คือ การรีแมปคือการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ใส่เครื่องปรุงอะไรพวกนี้ ก่อนที่เราจะรีแมปรถเนี่ย รถมันต้อง มีของมาแล้วนะ เห็นไหม ตรงนี้คือการปลดรอบ อือฮึเห็นไหมแรงม้ามันตก เพราะว่ารถท่อเดิมไง มันไม่มีแรงดันท้าย ฉะนั้นแล้ว จูนรถนะครับ จูนตามอาการรถ อย่าไปจูนตามลูกค้าบอก ถ้าเทคอ่าเป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยก็จูนได้เลยปกติ ครับ ครับหลังจากที่เรารีแมปเก็บค่า เอ เอฟ ส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะไปเช็คแรงม้าแล้วนะครับ ที่ได้นะครับใน step นี้ แรงม้าที่ขึ้นมานะครับ จากเดิมเนาะ ผมเริ่มจูนอะไรวะ โอ้ยเมาเนาะ เริ่มจูนเวลานี้นะครับเก้าห้าเก้าของวันนี้ แล้วก็ เทสนะครับ ได้ล่ะ อ่าผมลองปลดรอบใช่ไหม ใช่ อ่า นี่นะครับช่วงที่ผมปลดรอบไหมครับ แรงม้ามันตก อันนี้จาก เจ็ดจุดหกห้า โอเค อันนี้นะครับ มาดูวันที่ก่อนโอ้ย นี่ครับหลังจากที่จูนแบบเก็บ สำเร็จรูปแล้วนะครับ แรงม้าที่ได้นะครับ ในรอบหลักเดิมนะครับ เก้าพันสามร้อย รอบ ร้อยยี่สิบห้า ปาวาน แอล อี ดี ครับเห็นไหม แรงม้าขึ้นแล้ว อือฮึ เห็นไหมครับการที่เราปลดรอบมากนะครับ ก็ไม่มีส่วนดีอะไรมากเลยครับเราจูนนะครับจูนตามรถดีกว่าเนาะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี